สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถ SUV สภาพสวยๆ1คันนะครับ นานๆจะมีมาครับ หายไปนานครับ กับ SUV Chevrolet Captiva นะครับ คันนี้เป็น 2.0 ออโต้ขับ 2 เป็นดีเซล Turbo นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ใครกำลังหา SUV นะครับ คันนี้ 198,000 บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้ขออนุญาตขายเงินสดนะครับสำหรับเชฟนะครับ 198,000 บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ สีดำเงางามดำดุแบบนี้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ทนทานใช้ง่ายครับ รุ่นนี้เป็นดีเซลนะครับ ออโต้ดีเซล Turbo นะครับ ทนแล้วก็ประหยัดนะครับ ใครที่สนใจนะครับกำลังหารถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งนะครับ SUV มาแล้วครับ Chevrolet Captiva ครับ หายไปนานนะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ ฉะนั้นวันนี้มีมาสวยๆเลยครับ ใครที่กำลังหาอยู่ครับ รีบตัดสินใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถาม จับจองกันได้ทันทีครับ รับรองว่ารถสวยจริงสภาพงามจริงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ ปี 2011 จัดปี 2012 นะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ ไมล์ประมาณ 209,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มือเดียวป้ายแดง ภายนอกภายในงามนะครับ เบาะ 3 แถว แถว 2 แถว 3 พับได้นอนได้ สายครอบครัวปิกนิกค้าขายเป็นได้ครับ คันนี้เป็นดีเซลนะครับ มือเดียวป้ายแดงขับ 2 ครับ รถไม่เคยชนเลยครับ ประวัติชัดๆนะครับ สีสวยภายในงามภายนอกก็งาม ประมาณนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ไมล์แท้นะครับ 209,000 กิโลเมตรก็ 210,000 กิโลเมตรนั่นแหละครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกครับ ผมคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบเรียบร้อย บอกเลยว่าเชฟโรเลตอะไรเยอะมากๆนะครับ มีอู่เชฟเยอะ มีอู่เก่งๆเยอะครับ หาข้อมูลได้ครับ ลองพิมพ์ใน Facebook ก็ได้ครับ พิมพ์ว่าอู่เชฟโรเลตแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแพรนะครับ แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลได้ครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเป็นรุ่นๆ เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการขายก็จะคัดสภาพเช็คสภาพนำมาฝากนะครับ เป็นดีเซล Turbo นะครับ อะไหล่เยอะครับเชฟโรเลตอะไหล่มีนะครับ ลองชมได้ครับ หรือสังเกตก็ได้ครับ รถบรรทุกหนักๆกระบะนะครับ ก็ยังเป็นเชฟนะครับ เขายังหาอะไหล่ได้เลยครับ ใช้งานเยอะแยะเลยครับ ก็ชมเช็คนะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้งานจริงๆนะครับ ไม่รู้ผมบอกได้นะครับว่าอู่อยู่ตรงไหน อู่ไหนดี อู่ไหนไม่ดี เพราะเวลาผมเก็บงานผมก็ส่งไปเก็บกับอู่ของเชฟนี่แหละครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับ อะไหล่เยอะยิ่งอยู่ในกรุงเทพนะครับ มีอยู่ต่างจังหวัดก็มีครับ อะไหล่เดี๋ยวนี้ก็ โทรออนไลน์ก็ถึงกันแล้วครับ รับรองว่ามีครับ ส่งได้ถึงบ้านอยู่แล้ว อู่เชฟก็เยอะนะครับ ลองชมเช็คพิจารณาครับ สวยจริง